น้ำใส่โอ่งไว้นะคะใส่โอ่งนี่นะคะ ไปซับหน่อไม้บ่ เคเคเค ไปซับหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวสิไปซับหน่อไม้กับแม่หน่อไม้ในสวนนี่นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะเปิดไปหลายหม่อง เอาไป เอาไปหลายทางนะคะ เล่มนี้แล้วก็สิปิดแล้วก็สิเปิดลงเปิดลง ในโคกหนองนานะคะเปิดลงในบ่อ ค่ะ ไปซับหน่อไม้แม่มานะคะก็สิพาไปบึงกอหน่อไม้เราจะไปซับหน่อไม้ไปแกง แกงหน่อไม้ อันนี้บักม่วงนะคะ นี่เรามาถึง กอหน่อไม้ อันนี้คือ อันนี้เป็นกิมซุ่งนะคะ ถ้าสิไปแกงกินนะคะ เอาอันเดียวก็พอเด้อ มันสิเบิด <laughs> ได้มาแล้ว วู้ พอแล้วฉันก็กินบ่เบิดแล้วนี่ หน่อยยังหน่อยอยู่ <laughs> อันนั้นจะเป็นสองกอนั่นจะเป็นไผ่กินสดนะคะ กินสดๆได้เลย ไผ่เพชรน้ำผึ้งเพชรน้ำผึ้งเนี่ย สามารถกินสดๆได้เลย เอาขึ้นมาให้ได้นะฮะ
เอาอีกบ่
เอาให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน บ่แม่นมีหนอเดียวบ่ ได้มาแล้ว ผู้ กินสดๆ มันต้องปอกฮะ ได้สองหน่อ นี่อีกอันหนึ่ง วู้ มันแก่แล้วตัวนี้
บอกเอา
ก้อนนั้นบ่มีบ่แม่ ผุน
บ่มีดอก
ได้แล้วไป
น้ำที่เต็มลูก
โอเคโอเค เฝ้าน้ำก่อนบ่ เราจะต้องเฝ้าน้ำนะคะ นี่ น้ำโซลาร์เซลล์ของเรา และน้ำเต็มแล้ว <laughs> เบิดภารกิจนี่แหละพี่น้องแม่บอกว่าให้เฝ้าน้ำเต็มนะคะแล้วมันก็เต็มแล้วนะคะก็ต้องปิดนะคะ